สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ โหลดโปรแกรม Amazon App Store นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเล่น App Android ในเครื่อง Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแต่ก่อนนะครับเขาเปิดให้ใช้เฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับถึงแม้ว่าผมจะตั้ง ไอ พี นะครับตั้งภาษาตั้งประเทศไปยัง สหรัฐก็แล้วแต่นะครับแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ให้โหลดนะครับก็คือถ้า ไอ พี นั้นไม่ได้อยู่ในอเมริกาเขาก็ไม่ยอมให้ใช้ Amazon App Store นะครับ วันนี้นะครับบังเอิญผมก็ลองไปติ๊กเล่นดูนะครับปรากฏว่าเขาปล่อยนะครับปล่อยให้โหลดได้นะครับวิธีการดังนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกไปไปที่ Microsoft Store ก่อนนะครับไป Microsoft Store ก่อน ตรงค้นหานะครับก็ลองพิมพ์ Amazon นะครับ เอ เอ็ม Amazon นะครับมันไม่มีใช่ไหมนะครับไม่มีเลยไม่ขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับค้นหายังไงก็ไม่เจอนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับ วิธีการนะครับให้ไปที่ Setting นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือก Setting ก็ได้นะครับ Setting ตรงนี้นะครับไปที่ Time and Language ตรงนี้ครับซ้ายมือนะครับ จากนั้นไปที่ Language and Region ครับตรงนี้ครับ มาข้างล่างครับนี่เขาที่ Origin นะครับ จาก Thailand ให้ติ๊กเป็น United States นะครับ United States ตัวนี้นะครับคือ ประเทศเรานั้นอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็แล้วกันนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าแต่ก่อนผมก็มาทำนะครับแบบนี้ละนะครับผมจะทำตัวเป็นสหรัฐนะครับจะทำตัวว่าตัวเองอยู่สหรัฐไปค้นหามันก็ไม่เจอนะครับนะถึงแม้ผมว่าเปลี่ยนประเทศผมก็ไม่เจอแต่ปัจจุบันนี้นะหลังจากที่ผมทำการอัปเกรดจาก Windows สองหนึ่ง เอช สอง เป็น สองสอง เอช สอง เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับปรากฏว่า อัปเกรดมาแล้วครับมาเปลี่ยนประเทศตรงนี้สามารถค้นหา Amazon App Store ได้นะครับ เข้าไปดูนะนะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ให้ดูเลยคำเดียวกันนี่แหละนะครับ Amazon App Store เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะ install ได้เลยนะครับนี่นะตรงนี้นะแค่เปลี่ยนประเทศนะครับ แต่ก่อนเปลี่ยนประเทศก็ไม่ได้นะครับแต่นี่คือน่าจะปล่อยออกมาแล้วนะลองดูครับกด install นะครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ไอ พี ก็ ไอ พี ประเทศไทยนะครับแต่ตัวนี้น่าจะได้นะนะครับ โอเคครับ Set up ไปเลยนะครับกด yes ไปเลยนะครับ เครื่องที่จะลงได้ต้องเป็นเครื่องที่เปิด Virtualization นะครับตัวนี้เขาบอกว่าถ้าจะใช้ตัวนี้นะครับต้องมี Windows Subsystem for Android นะครับต้องใช้นะนะครับต้องใช้คุณต้องทำการโหลดนะครับก็กดที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับเครื่องที่จะใช้ App Android ได้ก็ต้องเปิด Virtualization ใน BIOS นะครับเดี๋ยววิธีเปิดแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับวิธีเปิดเป็นรุ่นที่ผมสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเปิดยังไงเนาะรุ่นอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกันนะเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องของเราเปิด Virtualization หรือยังนะครับให้ไปคลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ เลือก Task Manager นะครับ Task Manager ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่แท็บ Performance นะครับ ถ้าเป็น Windows รุ่นก่อนๆเนี่ย Performance จะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมด้านซ้ายมือครับ Performance นะครับ เป็นรูปคลื่นหัวใจนี่แหละ กดตรงนี้นะครับ ขยายเต็มจอนิดนึงนะครับ เห็นไหมนี่ครับ Virtualization นะครับ ตัวนี้นี่ Enable นะครับ ถ้าเป็น Disable อยู่คือมันจะใช้งาน App Android ไม่ได้นะครับ จะใช้ Amazon App Store กับ Windows Subsystem for Android ไม่ได้ เราจะต้องไปเปิด Virtualization นะครับ ให้สถานะให้สถานะเป็น Enable นะครับ เป็นตัว E แบบนี้ ถ้าเป็นตัว D นำหน้าคือใช้ไม่ได้นะครับ เปิดที่ไหนก็เปิดที่ BIOS นะครับ แต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ผมได้สาธิตไว้แล้ว หนึ่ง รุ่นนะครับ เป็นแนวทางให้คุณก็ลองไปเปิดดูนะครับ หรือไม่ก็ลองค้นหาใน YouTube ว่ารุ่นนั้นๆเนี่ยเปิดยังไง ลองค้นหาตามรุ่นของเรานะครับ ก็น่าจะมีคนทำคลิปสอนไว้อยู่นะนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับคอมรุ่นใหม่ๆที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็คือเหมือนเครื่องของผมเนี่ยนะครับ ผมซื้อมาผมก็ไม่ต้องไปแตะอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะ มันเปิดให้เองนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับ BIOS เลยนะครับเขาก็เปิดให้เองนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือลงครับ ลงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย อ่า โอเคครับ next ไปนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกว่าให้รีสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากรีสตาร์ทขึ้นมาครับ ก็ส่งสัญญาณดีๆมาเลยนะครับ มีอะไรวิ่งปื๊ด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 บนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ Google Play Store นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ Amazon App Store เป็นการค้นหานะครับ ในการค้นหา App Android นั่นเองนะครับ ส่วน Google Play Store นั้นไม่จำเป็นต้องมีนะครับ หายไปแล้วนะครับ นี่นะครับแอป Amazon App Store ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าหากเราปิดไปล่ะทำยังไง ถ้าเราปิดไปก็สามารถหาได้ใน Start แล้วก็ All App นะครับ ก็จะเจอ Amazon App Store อยู่นี่นะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้เขาจะให้ล็อกอินนะครับตัวนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเรายังไม่มีบัญชีของ Amazon นะครับ แล้วก็กดที่ Create New ตรงนี้ แต่ถ้าใครมีแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ขอข้ามไปนะครับ ขอข้ามไปนะ คุณก็ลองไปไปสมัครนะครับ ถ้ายังไม่มีก็กด Create New ตรงนี้นะ แต่ผมมีแล้วนะครับเขาจะส่งลิงก์ไปให้ให้เรานะครับในอีเมล แล้วก็ไปเข้าไปอีเมล แล้วก็กดที่ Approve นะครับ เข้าไปอีเมลนะ Approve or Deny นะครับ กดที่ปุ่ม Approve เขาก็จะยอมให้ล็อกอินเข้าระบบนะครับ คนที่ล็อกอินครั้งแรกนะครับนะถ้าใครไม่ถามก็แล้วไปนะ แต่ของผมนี่นานๆนะครับ อยู่ดีๆมาล็อกอินมันก็จะถามนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Approve นะครับ ที่ส่งไปยังอีเมลที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ที่เราล็อกอินเข้าไปนั่นเองนะมาลองค้นหาแอปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ Facebook แล้วกันค้นหา Facebook เห็นไหมครับแล้วก็แค่กดปุ่ม get นะครับ get มันก็จะได้ Facebook มาแต่ผมไม่เอาหรอกนะครับ มีเกมมีอะไรนะครับ ตรงนี้ครับลองค้นหาดูนะนะครับ มีมันไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเบต้านะครับ มีไม่เยอะนะนะครับ เอา Facebook ดีกว่าเอาไหนๆก็มาแล้วเอา get เลยนะครับ สาธิตให้ดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เครื่องที่จะเปิดโปรแกรมนี้ได้ต้องเปิด Virtualization นะครับ มันถึงจะรันได้นะ ถ้าไม่เปิดมันก็รันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ Facebook มานะครับ แสดงว่า เขาปล่อยนะครับ ปล่อยให้สามารถใช้ App Android ได้ใน Windows สิบเอ็ด สอง สอง H สอง เรียบร้อยนะครับ เพียงแต่ต้องไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าให้ ประเทศของเรานะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ United States นะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ตั้งมันก็ไม่ได้ แต่ปัจจุบันตั้งแล้วมันได้นะครับผม แล้วก็ลองไปตั้งดูก็แล้วกันนะครับ เป็นแนวทางนะ นะครับ อนาคตก็จะใช้ได้ในทุกประเทศนะครับ ตอนนี้เขายังล็อกอยู่ในสหรัฐก่อนนะครับ เพราะว่าเขาคนเขาใช้ก่อนนะครับ ให้คนเขาใช้ก่อน ถ้าคนเขาใช้แล้วมันดี เขาก็จะค่อยจะขยายวงออกมานะครับ เป็นประเทศอื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ ได้แล้วนะครับ Facebook นะครับ ผมก็เปิดมานะครับ ก็จะได้แอป Facebook นะครับ ก็จะได้ Facebook แบบ App Android นะครับผมในเครื่องที่รัน Windows สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ ของใครได้ไม่ได้ยังไงก็เม้นใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปไปลองทำดูนะครับ ว่ามันได้เหมือนของผมหรือเปล่านะครับ ก็คือ เครื่องผมเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ คือไม่ได้ตั้งค่าอะไรพิเศษเลย นะครับ มันก็ได้เองนะครับ แค่ไปเปลี่ยนประเทศนะครับ